สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โรงปั้นปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ องค์ใหญ่ที่สุดนะคะ นี่นะคะด้านหลังให้ดูนะคะเดี๋ยวเราไปชมดูกันเลยค่ะ ว่าโรงปั้นนี้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงปั้นปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในแหล่งชุมชนที่หนองสโหนนะคะตอนนี้อยู่ที่โคราชนะคะ มีทั้งพญานาคแล้วก็ปู่ท้าวเวสสุวรรณ พญาเทพ
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่าเราต้องจบ เมื่อหัวน้องมาพบความสัวที่เราได้ทำรีสอร์ทจะลุกเป็นไฟเพราะน้องกับอ้ายต้องตายชดใช้กรรม
อืม
ยอมรับทุกการกระทำ
ใจบุญ
ต่อหลักฐาน ย้อนความ
โอ้โห เยอะมาก
บ่แบ่งแก่ใจ
นี่นะคะ อันนี้เป็นโรงงานเลยนะคะให้มาให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ
กันนี้บ่ทัน แต่ย้อนน้องเหงา กระทงของเขามีใจตรงกัน จึงเกิดความสัมพันธ์ มาบุญอยู่ออนไลน์สร้างไว้แท้นอน
อ๋อ อันนี้กำลังแกะกัน
แค่โตไปตีตอนแก่พา
อันนี้คือต้นแบบเหรอ
เขาสิขาเฮาทีมแม่นทั้งสองเหตุผลฟังบ่ขึ้นดอกรับรองจังใดน้องก็ยอมทุกประการ
สวยมาก สวยมากเลยนะคะ อันนี้คือต้นแบบนะคะ
ทันใดผัวก็เข้าประตูห้อง เอาปืนจ้องขมับน่าสงสาร
อืม อันนี้คือต้นแบบเสร็จแล้วเราก็ไปทำบล็อกใช่ไหม
ไปความสัมพันธ์น้องเลยกันหายใจต่อ
ขอถ่ายหน่อยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้
4 เมตร 50
4 เมตร 4 เมตรเท่าไหร่นะ
4 เมตร 50
4 เมตร 50นะคะ อันนี้คือท่อนบน มีทั้งเป็นหน้ายักษ์แล้วก็หน้าเทพนะคะ จะมีหน้าเทพ เดี๋ยวให้ดูหน้าเทพใกล้ๆ หน้าเทพ โรงงานที่นี่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ องค์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแล้วผลิต เห็นบอกว่าผลิตได้ วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า2 องค์นะคะ โรงงานใหญ่มาก อันนี้คือต้นแบบ สวยมาก ปั้นเลยค่ะ ช่างปั้นเลยค่ะ
ใช่ไหม
<laughs> สวยมาก สวยมากๆเลยค่ะ งานใหม่แกะกล่องเลยนะคะเนี่ยอันนี้เพิ่งยังไม่เคยได้ไปที่ไหนนะคะ
ผมยังไม่เคยปั้นพระ ปู่สักองค์เลย นี่องค์แรกที่ผมปั้น
อ๋อค่ะ สวยมากๆเลย ต้นแบบนี้ทำมาจาก ดินน้ำมันใช่ไหมคะ
ดินน้ำมันผสมขี้ผึ้ง
อ๋อ ดินน้ำมันผสมขี้ผึ้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปทำเป็นบล็อก นี่นะคะ ให้ดู ใหญ่มากที่นี่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ เท่าที่เคยเห็นมานะคะ ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้นะคะ สั่งปั้นได้นะคะ สั่งปั้นได้ จัดบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ นี่ค่ะมาพามาดูโรงปั้น อ๋อ จะเป็นนาคเกี้ยว กระบองจะเป็นนาคเกี้ยวนะคะ
ครับผม
พญานาคกับท้าวเวสสุวรรณ
บอกนี่คือจะเป็นเหลาคาบนาค
คะ
เหลาคาบนาคก็คล้ายๆตรงทางเหนือก็จะชอบปั้นมีตัวที่มีขาก็คลายนาคออกมาตรงราวบันไดวัดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวเหลาที่กินนาค
เหลา ค่ะ ตัวเหลาที่อยู่ตรงบันได ตรงบันไดวัดนะคะ ที่อยู่ตามโบสถ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น จะมีนาคเกี้ยว แล้วก็จะมี ตรงนี้ก็จะมีประกอบด้วย
ครับ
เหลา ตัวเหลา ออกแบบได้สวยมากเลยอ่ะ นี่นะ
ใช่ผ้าผมยังสวยเลยนะ ไปโตใส่ผ้าให้หน่อยนะไป
นี่นะคะ สั่งวันนี้ได้ปีหน้านะคะคิวยาวมากคิวยาวมากเลยค่ะ อันนี้ถ้าปั้นเสร็จแล้วเอาไปประกอบเสร็จแล้วนี่จะสูงอยู่4 เมตรครึ่งนะคะ4 เมตรครึ่งอันนี้คือส่วนท่อนบน ของปู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนท่อนล่างนะคะ นี่ส่วนล่างของปู่ นี่นะคะโรงงาน ให้ดู สนใจสั่งได้นะคะสั่งได้นะคะเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรร้านไว้ติดต่อนะคะบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะพร้อมติดตั้งนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ